รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ประจำปีงบประมาณ 2568 นางดาราในทอง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านละเบิก ฝาหิงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ข้าพเจ้า นางดาราในทอง คุณวุฒิศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเบิกฝาหิง โรงเรียนบ้านละเบิกตาหิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 มีนักเรียนจำนวน 60 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมุ่งให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะที่จำเป็นในยุคดิจิทัล เป็นคนเก่งดีและมีคุณภาพ การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA แบ่งออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 1. ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้พัฒนางานตามข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีพลังงาน ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำหลักสูตรของโรงเรียน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้ปฏิบัติการสอนในลักษณะของการสอนประจำชั้น จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ที่ทำให้โรงเรียนขนาดเล็กสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ แก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น ครูสอนไม่ตรงสารวิชา โดยมีแบบฝึกหัดประกอบการจัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น ข้าพเจ้าเป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และจัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ริเริ่มพัฒนา การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหาร ได้ประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน โดยมีสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ได้พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา คุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานพลังงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย ได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้ามีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อใช้เครือข่ายในการระดมทรัพยากรและความร่วมมือภายนอกสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านละเบิกตาหิง ได้รับประโยชน์จากเครือข่ายความร่วมมือ และข้าพเจ้าได้แก้ปัญหาของสถานศึกษา โดยใช้เครือข่ายการทำงาน ส่งผลทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อโรงเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลและนำผลไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาวิชาชีพให้ดียิ่งขึ้น ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การสนองนโยบายและจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2567-2568 ได้แก่ นโยบายส่งเสริมการอ่าน นโยบายส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา สนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 แบ่งเป็น 4 ด้านได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ และการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้ระบบดิจิทัลใน AI เนื่องจากโรงเรียนบ้านละเบิกตาหิงเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ทำให้การบริหารจัดการสถานศึกษาไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในหลายๆ ด้าน สถานศึกษาจึงได้นำนโยบายทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต 3 มาปฏิบัติดังนี้ นโยบายส่งเสริมการอ่าน 1. โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยให้ผู้เรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปฏิบัติกิจกรรมประจำวันทุกๆเช้าของทุกๆวัน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการท่องพยัญชนะไทย สระไทย ท่องสูตรคูณ อ่านบทอาขยาน อ่านวันเดือนปีภาษาอังกฤษ และการสะกดชื่อนามสกุลตัวเองทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ และเกิดทักษะการอ่านรวมไปถึงการพูดและการเขียน
2
โรงเรียนได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ขี่ตั๊กแตนจับช้าง เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถในด้านการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นครบทุกตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน มีการใช้ข้อมูล Big Data เป็นฐานในการพัฒนารอบด้านของสถานศึกษา นโยบายส่งเสริม สนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา 1. การปรับปรุงภูมิทัศน์ เช่น ปรับปรุงรั้วรอบโรงเรียน โดยการทาสีให้โดดเด่นสวยงาม มีจุดเช็คอินสำหรับถ่ายภาพ ประตูเปิดปิดด้านหน้าโรงเรียนที่ปลอดภัย ตัดตกแต่งต้นไม้ที่สูงให้มีความปลอดภัย และมีความสวยงามในโรงเรียน
2
ปรับปรุงสนามฟุตบอล โดยขอบริจาคงบประมาณจากชุมชนศิษย์เก่า เพื่อจัดซื้อดินมาถมสนาม เนื่องจากเป็นพื้นที่ต่ำมีน้ำขัง จึงต้องมีการปรับดินให้สูงขึ้น และปลูกหญ้าสนามฟุตบอล โดยความร่วมมือจากชุมชน คณะครู และนักเรียน เพื่อให้ได้สนามที่มีคุณภาพและสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อำนวยความสะดวกในการใช้สนามกีฬาให้ทั้งนักเรียนและชุมชนต่อไป 3. มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ให้สามารถใช้งานได้และติดตั้งทุกจุดที่มีความเสี่ยงโดยรอบบริเวณโรงเรียน มีจอแสดงผลศูนย์กลางที่ห้องพักครู และมีระบบติดตามออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือของคุณครูทุกท่าน 4. การซ้อมแผนเผชิญเหตุโดยการใช้สัญญาณเตือนภัย 4S โดยทางโรงเรียนติดตั้งสัญญาณ 2 จุด มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อตั้งรับกับทุกสถานการณ์ สร้างความเข้าใจกับนักเรียนและชุมชน มีการสร้างเครือข่ายขอความร่วมมือจากชุมชน ตำรวจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีการแจ้งวัตถุประสงค์ ติดต่อประสานงาน ทำความเข้าใจและขอความร่วมมือเพื่อให้การดำเนินงานเป็นประโยชน์และมีความปลอดภัยทั้งในและบริเวณโดยรอบโรงเรียน นโยบายด้านโอกาส โรงเรียนสร้างโอกาสทางการศึกษาที่ดีและมีประโยชน์ให้กับนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนได้รับอุปกรณ์การเรียน เครื่องแต่งกาย อาหารกลางวัน ทุนการศึกษา และทางโรงเรียนมีการนำสื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน รวมไปถึงมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง คุณครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนตามนโยบายของสพฐ.ครบ 100% โรงเรียนมีการสนับสนุนการศึกษาต่อ แนะแนวการศึกษา ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการสอนเสริมวิชาหลัก เพื่อเป็นแนวทางให้นักเรียนได้นำความรู้ไปต่อยอดในการสอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนที่นักเรียนต้องการจนจบการศึกษาภาคบังคับและขั้นพื้นฐาน มีการสร้างขวัญและกำลังใจสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ นโยบายด้านคุณภาพ 1. โรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าทดสอบระดับชาติ อาทิ NTONET ครบ 100% มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศ และเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา 2. การดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็นขี่ตั๊กแตนจับช้าง ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีคะแนนหลังเรียนมากกว่าคะแนนก่อนเรียนทุกระดับชั้น ทั้งวิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ 3. โครงการตลาดออนไลน์ e-market ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต 3 มีการดำเนินการอัปเดตสินค้าอย่างสม่ำเสมอ มีการซื้อขายสินค้าทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ ทั้งยังนำสินค้าในชุมชนมาลงขายในเว็บ เป็นการสร้างรายได้ให้กับทั้งทางโรงเรียนและชุมชน นโยบายด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้องเรียนเป็นศูนย์ปฏิบัติการในการให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อนนโยบายสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และมีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลให้ทันสมัยอยู่สม่ำเสมอ เทคโนโลยีดิจิทัลหรือ AI โรงเรียนได้ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะมาช่วยการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้นำ AI สร้างสื่อการเรียนการสอน ทั้งที่เป็นสื่อภาพนิ่งและเคลื่อนไหว ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น การนำ AI มาบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ สื่อวิดีทัศน์ จัดการระบบสารสนเทศในสถานศึกษาได้เป็นอย่างดีและมีคุณภาพ และการนำ AI มาจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสร้างสื่อการเรียนการสอนสร้างใบงาน ใบความรู้ที่มีความทันสมัยทำให้เกิดการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนเชิงบวก เป็นการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนทำให้มีการวัดประเมินผลที่มีความหลากหลาย รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านละเบิกตาหิน ส่งชิ้นงาน AI เข้าระบบของสำนักงานเขตทุกๆ เดือน คิดเป็น 100% ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความปลอดภัยสูงสุด มีทักษะพื้นฐาน การสื่อสาร คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสุขภาวะด้านการเรียนรู้ มีพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจและสังคม มีทักษะกระบวนการ ทักษะทางสังคม ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนมีความต่อเนื่อง ยั่งยืน และส่งผลต่อผู้เรียนระยะยาว เช่น ผู้เรียนอ่านออก เขียนได้ คิดคำนวณเป็น 2 ด้านคุณภาพครูในโรงเรียน ครูมีทักษะการสอน ทักษะวิชาการ ทักษะการจัดการเกี่ยวกับหลักสูตร และการเรียนการสอน มีการเรียนรู้ร่วมกันในลักษณะชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีทักษะการทำงานเป็นทีม และมีความรักสามัคคีในองค์กร มีภาวะผู้นำร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา มีความทุ่มเท เสียสละและยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ 3 ด้านคุณภาพสถานศึกษา มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การทำงานของครูเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ครู ผู้ปกครองนักเรียนทำงานร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้รับการยอมรับในคุณภาพของสถานศึกษาจากหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านละเบิกตาหิง ได้รับการนิเทศกำกับติดตามจากกลุ่มโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 อย่างสม่ำเสมอ เป็นที่ยอมรับในด้านการทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งแม้จะมีครูและบุคลากรที่น้อย แต่สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเป็น มีสุขอนามัยที่ดี อาคารเรียนสะอาดสวยงาม สภาพแวดล้อมร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับช่วงวัย เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไป